มาดูกันนะครับถ่ายไปใกล้ๆเลยไปดูขุยไส้เดือนนะครับ ทั่วแปลงนาเลยนะครับนี่ใส่ไปได้เพียงแค่2วันนะครับ ปุ๋ยใบหยกเราปรับสภาพดิน ได้ไวมากเลยนะ2วัน ไส้เดือนมาอยู่กันเต็มเลยนะครับ เขียว ครับ ดูนะครับสภาพข้าว ข้าวนี่ สภาพข้าว20วันนะครับ สภาพข้าว20วันซึ่งก่อนหน้านี้ข้าวแปลงนี้ น็อกยาอยู่ ใส่ได้2วันข้าวทะลึ่งเลย นะครับ ใช่ไหมกดยัง ครับ สวัสดีครับ วันนี้ วันที่20 กันยายน มาดูแปลงนาของ ลุงเงียบ นะเนื้อที่3ไร่นะครับ อันนี้ได้ใส่ปุ๋ย ใบหยกของเราไป เมื่อวันที่18ใส่มาได้2วันนะ2วัน ขุยไส้เดือนขึ้นเต็มเลย2วันเต็มเลยนะครับ ข้าวแปลงนี้ ก่อนหน้านี้ 14-15 วัน น็อกนะน็อกยาคุมค่า ใส่ใบหยกไปได้2วันข้าวเริ่มเขียวพุ่งเลยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่20 กันยา2วันข้าวเริ่มเปลี่ยนแปลง ครับที่แรกเจ้าของนาบอกว่า อย่าเพิ่งเข้ามาถ่ายเข้ามาดูรอให้ข้าวสวยก็เข้ามาดู แต่เราเข้ามาแล้ววันนี้ได้แค่2วันก็เข้ามาดูเลยเดี๋ยวอีก7วันค่อยมาดู กันใหม่นะครับว่า มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ